ผู้คนต่างท่องไปใน Google Earth และพบกับสถานที่ใหม่ล่าสุดและแปลกที่สุดในโลก เช่นเดียวกับพีระมิดลึกลับที่ถูกค้นพบในทวีปแอนตาร์กติกา ไม่นาน นักอินเทอร์เน็ตก็เต็มไปด้วยทฤษฎีมากมายเกี่ยวกับรูปร่างที่ไม่ธรรมดานี้ มันอาจเป็นสัญญาณจากสิ่งมีชีวิตรูปแบบอื่นหรือเปล่า พีระมิดนี้เกิดขึ้นจากธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้น ก่อนอื่น นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราค้นพบพีระมิดในแอนตาร์กติก พีระมิดแรกถูกเจอโดยคณะเดินทางบริติชแอนด์แอนตาร์กติกในปี 1910 และเก็บเป็นความลับมาเป็นเวลานาน การค้นพบของมันถูกซ่อนไว้เพียงเพื่อเป็นการเพิ่มความลึกลับให้มันเท่านั้น โครงสร้างดังกล่าวแห่งที่ 2 ถูกค้นพบในปี 2016 ซึ่งช่วยเพิ่มความน่าสนใจในเรื่องนี้มากขึ้น ในไม่ช้า นักวิทยาศาสตร์ก็ถอดรหัสความลึกลับได้ การก่อตัวเหล่านี้เป็นเพียงภูเขา พวกมันตั้งอยู่ใกล้เทือกเขาเอลส์เวิร์ธซึ่งมีความยาวกว่า 400 กิโลเมตร ดังนั้น พวกมันจึงเป็นเพียงยอดเขาที่พังทลายจากแผ่นน้ำแข็งสำหรับรูปร่างเฉพาะของพวกมัน นั่นเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ พีระมิดมีอยู่ทั่วไปในธรรมชาติ ตัวอย่างเช่น มัตเทอร์ฮอร์นในเทือกเขาเอลฟ์และภูเขาบูลันสตินเดอร์ในไอซ์แลนด์ที่มีรูปร่างค่อนข้างคล้ายกัน สำหรับชื่ออย่างเป็นทางการของยอดเขาเหล่านี้ พวกเขาเรียกว่านูนาแท็กหรือยอดเขาหินที่ยื่นขึ้นมาจากธารน้ำแข็งหรือแผ่นน้ำแข็ง แอนตาร์กติกามีหลายอย่างที่น่าเหลือเชื่อกว่านั้นมาก เช่นเดียวกับข้อเท็จจริงที่ว่าเป็นแหล่งกำเนิดของน้ำจืด 60-90% ของโลก นั่นเป็นเพราะแผ่นน้ำแข็งของมันมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยกินพื้นที่ถึง 14 ล้านตารางกิโลเมตร พูดให้เข้าใจง่ายขึ้นก็คือ ทวีปมีพื้นที่เพียง 1% ที่ปราศจากน้ำแข็ง น้ำแข็งของแอนตาร์กติกามีความหนาถึง 4.5 กิโลเมตร ณ จุดที่ลึกที่สุด ซึ่งมันหมายถึงมีความสูงเป็นครึ่งหนึ่งของยอดเขาเอเวอเรสต์ หากมันละลายจนหมด ระดับน้ำแข็งของเราจะสูงขึ้นถึงประมาณ 60 เมตร ถึงกระนั้น ที่นี่ไม่ได้หนาวเสมอไป ณ จุดหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกของเรา ทวีปแอนตาร์กติกามีอุณหภูมิเฉลี่ยเท่ากับเมืองเมลเบิร์นในปัจจุบัน มีการวิจัยเกี่ยวกับมันจำนวนมาก และนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าอุณหภูมิของแอนตาร์กติกาอาจจะสูงได้ถึง 17 องศาเซลเซียสแน่นอน มันเป็นแบบนั้นเมื่อ 40-50 ล้านปีที่แล้ว แต่ถ้าคุณลองคิดดู มันเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ไดโนเสาร์ท่องโลกของเรา เวลาในทวีปน้ำแข็งนี้ก็แตกต่างไปเช่นกัน เส้นลองติจูดทั้งหมดที่ช่วยให้เราคำนวณเขตเวลาต่างๆได้รวมเป็นจุดเดียวที่ขั้วโลกใต้ ที่นี่มีกลางวัน 6 เดือนในฤดูร้อน และตามด้วยความมืดสนิท 6 เดือนในฤดูหนาว ดังนั้น นักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานที่นี่โดยทั่วไปแล้วอยู่ในเขตเวลาเดียวกับที่พวกเขาจากมา น้ำตกเลือดไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นในภาพยนตร์ระทึกขวัญ แต่เป็นเพียงน้ำตกทอดยาวที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคที่แห้งแล้งที่สุดแห่งหนึ่งของทวีปแอนตาร์กติกา พวกมันโผล่ออกมาจากทะเลสาบใต้ดินซึ่งเต็มไปด้วยแบคทีเรียชนิดพิเศษ สิ่งมีชีวิตเล็กๆเหล่านี้ใช้ซัลเฟตเป็นเชื้อเพลิงแทนน้ำตาล ซึ่งดึงดูดความสนใจของนักวิทยาศาสตร์มาก น้ำในทะเลสาบนี้เต็มไปด้วยธาตุเหล็ก ปริมาณมากจนเมื่อสัมผัสกับอากาศก็จะทำให้เกิดสนิม ดังนั้น สีแดงของน้ำตกจึงเป็นที่มาของชื่อที่น่าดึงดูดของมัน เมกาโลดอนเป็นนักล่าที่ใหญ่ที่สุดที่เรารู้จักในประวัติศาสตร์โลกของเรา เมื่อพูดถึงที่อยู่อาศัย เมกาโลดอนอาศัยอยู่ในน่านน้ำทุกแห่งบนโลก ยกเว้นบริเวณขั้วโลก สาเหตุที่ไม่พบฟันของเมกาโลดอนในแอนตาร์กติกาอาจจะเป็นเพราะสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมานี้ ถูกปรับตัวให้อยู่ในน้ำอุ่นเขตร้อนและกึ่งเขตร้อนเท่านั้น หากคุณวางแผนที่จะไปแอนตาร์กติกาโดยเรือสักวันหนึ่ง ขอให้รู้ว่าคุณอาจจะไม่ได้ไปที่นั่นด้วยเรืออื่นที่ไม่ใช่โลหะ ตัวเรือของพาหนะขนส่งของคุณต้องทำจากเหล็กหรืออลูมิเนียมเพื่อให้ทนทานต่อสภาพอากาศที่รุนแรงที่นี่ แอนตาร์กติกาไม่ได้เป็นที่อยู่ของแมลงมากมาย อันที่จริง มีแมลงเพียงสายพันธุ์เดียวเท่านั้นที่เรียกสถานที่แห่งนี้ว่าบ้าน นั่นคือแมลงขนาดเล็กที่ไม่มีปีกเรียกว่าเบลจิกาแอนตาร์กติกา แมลงตัวนี้มีขนาดเล็กมาก ซึ่งมีความยาวเพียง 2-6 มิลลิเมตรเท่านั้น แต่ก็ยังเป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในแอนตาร์กติกาอยู่ดี ปลาแอนตาร์กติกจำนวนมากมีสารต้านการแข็งตัวในเลือด พวกมันไม่จำเป็นจะต้องใช้สิ่งนี้เพื่อป้องกันอุณหภูมิที่หนาวเย็น แต่ส่วนใหญ่ใช้เพื่อป้องกันการสัมผัสน้ำแข็ง สารต้านการแข็งตัวเหล่านี้ประกอบด้วยโมเลกุลไกลโคโปรตีนขนาดใหญ่ พวกมันล้อมรอบผลึกน้ำแข็งขนาดเล็กที่อาจจะก่อตัวขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าพวกมันจะไม่กระจายไปทั่วเนื้อเยื่อของปลา ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้มากมาย สารนี้ยังสร้างสิ่งที่เหมือนหมอนขนาดเล็กเพื่อปิดกั้นผลึกน้ำแข็งที่แหลมคม เพื่อลดโอกาสในการเกิดความเจ็บปวดใดๆ ที่ทวีปน้ำแข็งนี้มีฝนตกไม่มากนัก แต่ลักษณะทางอุตุนิยมวิทยาที่น่าทึ่งอย่างหนึ่งของทวีปแอนตาร์กติกาคือ มันเต็มไปด้วยฝุ่นเพชร ฝุ่นนี้โดยทั่วไปแล้วเป็นผลึกน้ำแข็งขนาดเล็กที่โผล่ออกมาจากอากาศชื้นใกล้กับพื้นผิวโลก ลองคิดว่ามันเหมือนหมอกน้ำแข็งดู เมื่อพวกมันลอยผ่านอากาศและสัมผัสกับแสงแดด พวกมันจะเริ่มเป็นประกายทำให้ผู้ที่มาที่นี่รู้สึกเหมือนถูกล้อมด้วยเพชร มันอาจจะเป็นสถานที่สุดท้ายที่คุณจะเลือกไปทำงาน ในปี 1978 ที่แอนตาร์กติกานี้ มีมนุษย์คนแรกของที่นี่เกิดขึ้น ชื่อของเขาคือเอมิลมาโกพาวมา และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็มีอีก 10 คนเกิดที่นี่ในแอนตาร์กติกา มันมีทะเลสาบในทวีปที่เป็นน้ำแข็งนี้ ซึ่งเต็มไปด้วยเกลือทำให้เป็นไปไม่ได้ที่จะแข็งตัว แม้ว่าอุณหภูมิจะลดต่ำลงถึง-15 องศาเซลเซียสก็ตาม นั่นเป็นเพราะน้ำบริสุทธิ์แข็งตัวที่อุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียส น้ำที่มีเกลือหรือสารอื่นๆที่คล้ายกันอยู่ในนั้น จะยังคงแข็งตัวอยู่ แต่อุณหภูมิจะต่ำกว่านั้น อุณหภูมิที่ต่ำกว่านั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับตัวสารและปริมาณที่ใส่ลงไปในน้ำ แอนตาร์กติกาเป็นทวีปสุดท้ายอย่างเป็นทางการที่ถูกค้นพบ มันไม่มีใครสังเกตเห็นอย่างสมบูรณ์จนถึงปี 1820 แต่ต้องใช้เวลาอีก 20 ปีจึงจะยืนยันว่าเป็นทวีปจริงๆ ไม่ใช่แค่กลุ่มเกาะน้ำแข็ง เพียงเพราะที่นี่หนาวมากไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปเดทที่นี่ไม่ได้ คืนหนึ่งในเดือนธันวาคม นักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันที่ประจำอยู่ที่แอนตาร์กติกาลงชื่อเข้าใช้แอปหาคู่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาแน่ใจว่าไม่มีโปรไฟล์ของผู้ใช้อื่นที่ปรากฏขึ้นแน่ๆ แต่ที่น่าแปลกใจคือเขาเจอใครบางคนในแอปในไม่ช้า ซึ่งนั่นคือนักวิจัยอีกคนหนึ่งซึ่งประจำการอยู่ห่างออกไปเพียง 45 นาที และแน่นอนว่าต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์นะ ในที่สุดก็มีการบันทึกว่าพวกเขามาเจอกันและเดทกันครั้งแรกในแอนตาร์กติกา นอกจากน้ำแข็งแล้ว ทวีปนี้ยังมีอย่างอื่นที่น่าทึ่งกว่าแผ่นดินอื่นๆบนโลก นั่นคืออุกกาบาต หากเราดูการวิจัยที่ทำโดยนักวิทยาศาสตร์ อุกกาบาตมีโอกาสที่จะไปยังที่ไหนบนโลกของเราได้เท่าๆกัน อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกมันผ่านชั้นบรรยากาศของเรา สถานการณ์จะซับซ้อนขึ้นเล็กน้อย เป็นผลจากสภาพอากาศที่แตกต่างกันบนโลกของเรา อย่างสภาพอากาศชื้นที่อยู่ใกล้ป่า มันมีความชื้นและออกซิเจนจำนวนมาก ซึ่งจะกัดกร่อนอุกกาบาตส่วนใหญ่ สภาพอากาศในทวีปแอนตาร์กติกานั้นแห้งแล้งมาก ดังนั้นความเป็นไปได้ที่อุกกาบาตจะถูกกัดกร่อนจึงแทบไม่มีเลย ยิ่งไปกว่านั้น การมองเห็นหินเหล่านี้บนพื้นน้ำแข็งที่เป็นสีขาวของที่นี่ทำได้ง่ายกว่าที่อื่นๆในโลก หากคุณไม่กลัวความหนาว คุณจะอ้าปากค้างอย่างแน่นอนหากได้ยินเกี่ยวกับลมที่นี่ นั่นเป็นเพราะพื้นที่ในแอนตาร์กติกาส่วนใหญ่เป็นที่ที่มีลมแรงที่สุดในโลก มีรายงานว่าความเร็วลมที่นี่สูงถึง 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเชียวล่ะ